สวัสดีครับ นี่คือรายการฮาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เนี่ยไม่ว่าลมนี่จะแรงจนเอ่อหำของผมเนี่ยปลิวไปกับสายลมผมก็สามารถที่จะพูดให้เข้ารายการได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว เอ่อช่วงต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นก็ตามไปชมกันได้เลยนะครับ ไป
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。
สำหรับวันนี้ฮีโร่ทั้งสอง แบ็คแมนและซูเปอร์แมนนั้น จะไปทักทายชาวโลกกันอย่างไร ไปดู ไปดู
เฮนชิน พวกเราเรายอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสีหกชุด พวกเราเรายอดมนุษย์จะแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่มีใครเป็นตูด พวกเราทำงานแบ่งกันตามสีตามสันตามวัยวุฒิพวกเราแปลงกายมาทำงานเพื่อความสำราญในการช่วยเพื่อนมนุษย์
สวัสดี มวลมนุษย์ทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็เห็นประเทศไทยของเราคนไทยของเรา เดือดร้อนแล้วก็เครียดมามากพอแล้ว วันนี้เราจะมาสร้างความสุขให้กับมวลมนุษย์นะครับ กับภารกิจแรกของเรา เราจะมาเต้นให้พวกท่านดูนะครับไป
ขายละมูดวันศุกร์สีฟ้าดูแลฟ้าส่วนวันเสาร์สีม่วง มาเป็นหน่วยพิทักษ์ตู ปาลาปาลาปาปาลาปาลาปาปาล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 า
ลองดูหน้ากันแต่ละคน รู้สึกมีความสุขกันมากๆ เลย
เมื่อท่านเรียกหาทุกวันทำการเราทั้งไหนถึงกันเรื่องที่มันเร่งรูดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้ขึ้นทั้งโค้งจะใส่ไปไม่หยุด พวกเราช่วยกันบรรเทาเรื่องหนักเรื่องเบาแม้จะเมาจะสูดพวกเราพร้อมใจทำงานเพื่อความเบิกบานมองไปทุกคนเลยอ่ะ
แต่ยังไง นี่ก็คือการให้ ความสุขแก่มวลประชาชน เอาละไง รู้สึกว่างานนี้ ยาว ยาว
พวกเราเรายอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสี่หก
ครับทำงานมหาลั ครับ
ฮะ
ทำงานของมหาลัยครับ
คุณต้องขออนุญาต
ก็ขอพี่เขาแล้วครับ
ขอไง
บอกว่าพี่ผมขอทำงานได้ป่ะครับแป๊บเดียว
มันรบกวนชาวบ้านไอ้ผู้โดยสารเขา
ผู้โดยสารเขาก็เขา
คุณต้องทำหนังสือ มาทางเป็นทางการ
ผมไม่รู้ครับ
เข้าใจไหม
ครับผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้จริงฮะเออ
ครับก็เห็น
ต้องทำหนังสือ คุณต้องไปทำหนังสือถึงกสมกมา
โอเคครับ
เออ
ไม่รู้ครับขอโทษครับ
มันไม่ได้มันรบกวนผู้โดยสารเขา ผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็อนุญาตมาจะทำให้ได้ โอเค
เราบอกได้แล้วไอ้แบ็คแมน
โอเคไปที่อื่นก็ได้
อาจารย์นะ
ครับขอโทษ
สวัสดี
สงสัยคราวนี้ต้องเปลี่ยนสถานที่อย่างเร่งด่วน แม่ ที่นี่มีผู้คนอยู่มากมายพร้อมที่จะสร้างความสุขได้ทุกเมื่อ แม่บอกว่าขี้ตาดันจับจมูก
ถ้ามีแฟนเป็นอย่างเงี้ยชอบปะ ถ้ามีแฟนอย่างเงี้ยชอบปะ ถ้าถ้ามีแฟนอย่างเงี้ยชอบปะ ไม่ชอบทำไมอ่ะเพราะอะไรอะคะแบบบอกหน่อยทำไมถึงไม่ชอบ
ไม่ตรงสเปค
ไม่ตรงสเปค มีแฟนแบบนี้เอาปะ
ก็ต้องคุยก่อนนะ
ก็กล้ามสวยปะ
อยากได้
อยากได้ให้จับเอาปะ ไม่เอาให้จับนี้
แม่ให้จับขนาดนี้ใครกล้า
ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา
โอเคขอบคุณค่ะ
หอยพี่กูหน่อยดิ
เอาไงเอาไง
เออดิ
ไปด้วยอ่ะ ขอด้วยนะ ขอรอบนึง
ไปหอหอยเลย แรงๆเลย
ถ้าถ้ามีแฟนแบบเล่นซิกแพคเนี้ยชอบปะเนี้ย
ไม่ไหวนะครับ
สเปคเป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนผู้ชายทุกคน
เนี่ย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 วันนี้ไปเล่นฟิตเนสมากล้ามขึ้นอยากให้ลองจับว่าแข็งเปล่า
อะไรครับ
อะไรวะ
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 セブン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 遥かな。
ครับ ซูเปอร์ฮีโร่ มาบุกมวลมนุษย์ ขอสัมภาษณ์หน่อย ถ้ามีแฟนเป็นฮีโร่ชอบเปล่า
ก็ชอบนะ
จริงปะ
แค่นี้
ลองดมให้หน่อยเหม็นป่ะเดินมาทั้งวันแล้ว เฮ้ยนิดนึงเดินมาทั้งวันแล้วเร็วเหม็นป่ะ รู้ได้ไงว่าเหม็น
ไม่รู้
รู้ได้ไง
ไม่รู้
น่ารักว่ะ ไปแล้วขอบคุณ ซูเปอร์ฮีโร่ ยัง ยังไม่เจอเป้าหมายตอนนี้ ไป โอ้โหกูเข้าผิดตึกไว้เลย เราคือฮีโร่เดี๋ยวเข้ามาสัมภาษณ์ก่อน มาสัมภาษณ์ก่อนครับ และแล้วนะครับ นี่ก็คือ
ไปก่อนแล้ว
ผู้โชคดีนะครับ เป็นคนที่สวยที่สุดนะครับในมหาวิทยาลัยรังสิตครับเย้
พี่อะไรตกใจ
เรียนคณะอะไรเนี่ย
เรียนคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ
เทคนิคการแพทย์เหรอขอถามเอ้ยขอถามหน่อยว่า ชอบผู้ชายแบบไหน
สูงสูงหุ่นดี
ไม่ผ่านละตอนนี้คือพี่วิ่งมาทั้งวันแล้ว คือพี่หาคนเช็คเช็คกลิ่นจักแร้พี่หน่อยว่าเหม็นป่ะ
โอ้
เฮ้ยเร็วๆเหม็นมากเร็ว
เหม็น
ดมก่อนรู้ได้ไงเหม็นเร็วๆเลยดมก่อน นิดเดียวทีเดียว
ไม่เอา
ถาม เร็วๆเหม็นเปล่า เร็วๆเอามือจิ้มแล้วไปดมจบ เหม็นปะ
ไม่เหม็น
ขอบคุณมากจับมือเจอกันที่มีการแพทย์ ผมดีใจด้วยนะครับที่คุณได้รับรางวัลผู้หญิงที่สวยที่สุดในมหาลัยรังสิตเย้ อะไรเหรอ
เปล่าเปล่า
ถามหน่อยว่าถ้ามีแฟนเป็นฮีโร่ชอบปะ
ไม่พี่ถ้าแต่งอย่างงี้
ก็แต่งอย่างนี้มาเรียนทุกวันก็โอเคนะ
ทำแล้วสบายใจก็ทำพี่
พี่วิ่งมาทั้งวันแล้วดมให้หน่อยเหม็นปะ
พี่หนูหนูเป็นไข้
เร็ว
หนูเป็นไข้
เร็วเร็ว
เป็นไข้
ซินเดอเรลล่า ทำไมซินเดอเรลล่าทำแบบนี้อ่ะ โอ้ my god ข้าแค่อยากให้เจ้ามาหอมจักแร้ของข้านี่มันเป็นไรมากเหรอ
โอ้ยเนาะ
ดมจักแร้ข้าหน่อยได้ไหม
พี่หนูไม่สบาย
ดมก่อนเหม็นปะดมก่อน
พี่หนูไม่พี่คนเขามองกันเยอะแล้วพี่คนเขามองกันเยอะแล้ว
ทำไมต้องอายด้วย เราอย่าไปอายดิ นี่นะครับคือทุกคนครับผม นี่นะครับได้รับรางวัลคนที่สวยที่สุดในมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เย้ ไปแล้วไปแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจำหน้าไว้เลย
เจอกันเจอกันขอโทษ เย้
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。
และตอนนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์กันเลย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตราจูออน ใช้ได้ใช้ดี ใช้หลายทีแมลงถามหา โลงศพตราดาวประดับ หลับสบายไม่อยากตื่น จนคนอื่นนั่นอยากหลับตาม ยาฆ่าหญ้าตราไดเกียว ฆ่าหญ้าได้ครั้งเดียว นอกนั้นต้นไม้จะเหี่ยวและตายไปเอง สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสาย แต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง ขอบคุณครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้ว หาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ฉันรู้ว่าเธออยากมีหุ่นดี และฉันก็เป็นเช่นกัน ฉันรู้ว่าเธออยากผอมกว่านี้ ถ้างั้นฉันมีวิธี แค่กดศูนย์สอง และทำตามคำแนะนำอันไม่ต้องกลัวหรอกน้อง เพราะพนักงานต้อนรับอย่างดี ฉีดยาแล้วเลยไม่กัด ค่าโทรศัพท์ก็คงถูกดี แค่วินาทีละบาท เลยอยากให้กดศูนย์สอง เพราะคน จะได้ของสมน้ำหน้าคุณถ้าปัญหาหน้าท้อง มันคอยตามกวนใจคุณ คุณจะไม่ต้องกังวล กับปัญหานั้นอีกต่อไป แค่เพียงคุณโทรเข้ามา แล้วทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้ คุณก็จะได้แอปโดก็จะได้แอปโดมาทั้งสิ้นหนึ่งเครื่อง ขาคุณ